เวลาที่ลูกเราพัฒนาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะเริ่มสงสัยว่าเมื่อลูกเราพูดช้าเนี่ยเขาอยู่ในภาวะที่ปกติหรือว่าผิดปกติทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยเด็กเขาพูดได้ตอนอายุเท่าไหร่ แพทย์จะดูโดยคร่าวๆนะคะว่าหนึ่งปีเนี่ยเด็กควรจะเริ่มพูดแล้วสักคำหนึ่งหรือว่า สองสาม คำนะคะ แล้วก็เมื่อเขาอายุประมาณสักขวบครึ่งเขาควรจะพูดได้อย่างน้อยก็ เจ็ดแปด คำแต่บางคนมากกว่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า เจ็ดแปด คำเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ว่าเขาเริ่มพูดช้าแล้วหรือเมื่อสองปีเขาควรจะต้องพูดได้อย่างน้อยก็ต้องเป็นร้อยร้อยคำนะคะแล้วก็เด็กบางคนก็สามารถสร้างวลีได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนี้เป็นเกณฑ์คร่าวๆนะคะของการที่จะดูว่าลูกเราพูดได้มากแค่ไหนหรือว่าผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าปกติ มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะที่ก็พูดได้น้อยกว่านี้แต่เขาก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทีนี้เราจะดูยังไงล่ะคะว่าเขาอยู่ในกลุ่มปกติหรือไม่ปกติสิ่งที่ผู้ปกครองเนี่ยจำเป็นจะต้องสังเกตอย่างมากเลยคือเมื่อลูกเราอ่ะพูดได้น้อยกว่าเกณฑ์แล้วเนี่ยเขาปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากแค่ไหนเพราะเด็กปากหนักจะยังปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะทีนี้มาดูรายละเอียดของปฏิสัมพันธ์ทางสังคมซะหน่อยในเด็กที่หนึ่งปีขึ้นไปสองปีหรือสามปีเนี่ยปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของวัยเนี่ยหมายถึงเด็กปฏิสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ซึ่งก็หมายถึงคุณพ่อหรือคุณแม่หรือว่าพี่เลี้ยงคือคนที่ดูแลใกล้ชิดนะคะยังไม่ได้ดูนะคะว่าเด็กเล่นกับเด็กอย่างไรเพราะยังไม่ถึงวัยเราก็ดูว่าเขาปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงถ้าเขาเป็นเด็กปากหนักเขายังพูดไม่ได้แต่เขายังมีปฏิสัมพันธ์อยู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายาม เดินเข้ามามองหน้าเราชี้บอกความต้องการว่าอยากกินนมชี้ให้เราดูนกที่บินผ่านอันนี้คือเขาพยายามจะปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับเราเวลาเราเรียกชื่อเขาก็จะหันมาเพื่อที่จะยิ้มกับเราหรือเล่นกับเราถ้าลูกเรามีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ดูแลปกตินะคะก็ให้สบายใจระดับหนึ่งนะคะว่าเขาไม่น่าจะอยู่ในกลุ่มออทิสติก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็จะพบอีกนะคะว่าออทิสติกเนี่ยมีระดับความแรงที่รุนแรงน้อยไปจนถึงรุนแรงเยอะถ้าอย่างไรก็ตามเราไม่แน่ใจเรื่องปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเท่าไหร่นักเนี่ยก็ควรที่จะปรึกษาหมอนะคะเพื่อให้หมอเขาดูว่าปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเป็นไปตามวัยหรือเปล่าค่ะ โรคออทิสติกนะคะบางคนเชื่อว่าโรคออทิสติกคือเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าทุกด้านบางคนเชื่อว่าเด็กออทิสติกก็คือเด็กก้าวร้าวหรือบางคนเชื่อว่าเด็กออทิสติกเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับเด็กที่มีระดับสติปัญญาบกพร่องความเชื่อนี้นะคะไม่จริงเลยนะคะโรคออทิสติกเนี่ยหมายถึงโรคที่มีพัฒนาการทางภาษาล่าช้าอันที่สองมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมบกพร่องแล้วก็อันที่สามซึ่งจะมีหรือไม่ก็ได้ก็คือเรื่องของพฤติกรรมซ้ำๆแต่บางครั้งเราพบเด็กออทิสติกเนี่ยที่เขามีความก้าวร้าวหรือรุนแรงนั่นเป็นเพราะอาการร่วมนะคะตัวออทิสติกเองเนี่ยจะไม่มีความก้าวร้าว เด็กออทิสติกที่พูดไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับคนได้น้อยเนี่ยนะคะ เวลาที่ผู้ปกครองพยายามที่จะให้เขาเชื่อฟัง เรียกมาอาบน้ำเรียกมากินข้าว เขาจะมีอารมณ์ที่ตอบกลับเรารุนแรง อาจจะร้องไห้หรือดิ้นรุนแรง หรืออาจจะ เตะหรืออาจจะกัดเราปฏิกิริยาเหล่านี้จะรุนแรงมากกว่าเด็กปกติ เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับเราได้ตามตามปกติอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นความก้าวร้าวจึงเป็นโรคที่พบร่วมบ่อย อีกอันหนึ่งที่พบร่วมกับออทิสติกบ่อยๆ เช่นกันก็คือโรคสมาธิสั้นนะคะ เด็กออทิสติกเนี่ยพบโรคสมาสมาธิสั้นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีลักษณะซนอยู่ไม่นิ่ง วิ่ง ทำอะไรได้ไม่นาน เบื่อของเปลี่ยนของบ่อย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แนะนำว่ามาให้พบแพทย์นะคะ การมาพบแพทย์อย่างเนิ่นๆเนี่ยจะช่วยทำให้เขาเนี่ยบรรเทาอาการหรือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้เนี่ยดีกว่าในกรณีที่มาในระยะหลังๆนะคะ